สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้แจงจะมาทำในส่วนของคลิปการงานการเงินใน รายปักษ์นะคะ ก็คือ สิบห้า สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้โต๊ะแคบนะ ก็จะขอใช้ไพ่สำรับเดียวนะคะ แล้วก็หยิบ หนึ่งใบของแต่ละ ราศีนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ตื่นเต้นเอง เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอยากรู้เป็นพิเศษด้วยนะคะ รายปักษ์ในช่วง หลังจากนี้นะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง การงานแล้วก็การเงินนะคะ สำหรับเดียวนี่แหละ ทั้งหมดนะคะ มาดูกัน ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงเดือน ช่วงเดือนหน้าใช่ ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสมัน มันกุมกันอะจะบอกว่าบางคนเนี่ยใช้เงินได้เงินเยอะ แต่ใช้เงินเยอะมากนะคะ เอ่อ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจำได้ วางแผนการเงินนิดนึงเนาะ โอเคมาเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของชาว มังกรนะคะ ตรงนี้ถ้าถามว่าในเรื่องการงานนะคะ แจงมองว่าเป็นช่วงที่ต้องนำเสนอผลงานตัวเองเพิ่มเป็นพิเศษล่ะ เหมือนกับต้องนำเสนอตัวเองพูดนะคะ ให้คนอื่นฟัง พรีเซนต์ตัวเองมากเป็นพิเศษ ถ้าว่าในเรื่องการเงิน น่าจะถ้าทำอะไรที่ต้องใช้ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ มีโอกาสทำได้ขายเสื้อผ้าออนไลน์ตรงนี้ค่อนข้างจะชนะเลิศทำได้อยู่นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกกองทุนหุ้นอะไรเงี้ยนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันลองดูนะคะ ในส่วนของกุมนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะ เออ ตรงนี้ถ้าถามว่าเรื่องการงานการเงินจังว่าก็ไปในทางที่ดี ถ้าเหมือนที่แบบเออที่ผ่านมาไม่สบายใจหนักใจอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้ เรื่องงานมีโอกาสสำเร็จนะคะ สมัครงานก็ได้นะ อืม ตรงนี้สมัครงานก็ได้ แล้วก็ เออเขาเรียกว่าเรื่องการเงินก็เหมือนกัน มีโอกาสเรื่องราวมันจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะ อืม แล้วก็มีน ตรงนี้มีนจังว่าก็ดีนะ มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้ เมื่อกี้ขอโทษทีไม่ได้พูดมังกร ถ้าถามว่าเรื่องสมัครงานก็ได้เหมือนกันนะมังกร กลับมาที่มีน ตรงนี้มีนเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้าทำอะไรเกี่ยวข้องกับพวกสาย อาหารเครื่องดื่ม การบริการตรงนี้ดีมาก สินค้าแบบเหมือนงานศิลปะตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์จะดีมากเนาะ เออ ถ้าถามว่าในเรื่องการเงินนะคะ ก็จังว่ามันมีโอกาสนะคะ เข้ามาใจเย็นๆนิดนึงนะ เออ มันน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาตรงนี้ ไพ่ตรงนี้ไพ่ King of Cups เป็นลักษณะของการเป็นเขานั่งคิดอยู่เนาะ ใช้ความคิด แล้วมันเป็นการสมดุลในเรื่องของจิตใจแล้วก็การงานเขาอะนะคะ ตอนนี้บางทีมันอาจจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นในชีวิต แต่ว่าตอนนี้คนนี้เขาสามารถสมดุลได้ คนที่ช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษก็อาจจะเป็นผู้ชายนะคะ ตรงนี้ พูดเยอะเลย เมษนะคะ เมษก็ดีนะคะ ตรงนี้คนเก่าๆนำพามาซึ่งโอกาสนะคะ อาจจะเป็นงานเก่าๆที่เคยทำอยู่แล้ว การเงินก็มาจากคนเก่าๆ รุ่นพี่รุ่นน้อง เพื่อนบ้าน กลับไปทำที่ภูมิลำเนาเก่าก็ได้นะคะ เงินถ้าได้น่าจะเป็นเงินส่วนของเงินตกเบิกนะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้รับเข้ามานะ ตรงนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่ตัวเองเคยทำแล้วถนัด แล้วก็กลับมาทำอีกครั้งนะคะ เมษ พฤษภนะคะ พฤษภนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะ ตรงนี้มีเขาเรียกว่า partner หุ้นส่วนนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือตัวเองเป็นอย่างดี ถ้าไม่ใช่เป็นในเรื่องความรัก คนรักเข้ามาช่วย ก็อาจจะเป็นคนที่ถ้าทำแบบมี partner เนี่ย แจ้งว่าดีนะ แล้วก็ค่อนข้างจะดีมากด้วยนะคะ การเงินก็น่าจะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือนะคะ มีคู่ค้าที่ดีนะคะ ตรงนี้รอได้รอก่อนนะคะ เมถุน อะไรคือการหยิบได้เมถุน <laughs> เมื่อวานก็จำได้ว่าหยิบได้เจ็ดดาบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เมถุนในช่วงเวลานี้ถ้าเรื่องการงานคุณอาจจะต้องอาศัย tricky นิดนึงนะ ไม่ใช่แบบทื่อๆนะคะ ใสๆซื่อๆแบบนี้ไม่อาจจะแบบไม่เหมาะสมเนาะ เออ คุณต้องแบบว่า การงานต้องมีกลยุทธ์ที่ดี บางทีอาจจะได้รับการขโมยผลงานได้ คุณทำอะไรอาจจะมีคนมาก๊อปปี้ไอเดียของคุณได้นะคะ เจอคู่แข่งที่ไม่จริงใจ อาจจะมีการโดนว่าลับหลัง อันนี้ให้ระวังเรื่องคนเป็นพิเศษนะคะ ติฉินนินทา อันนี้ถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ย จังจะบอกว่า คอนเซปต์คือ เหมือนกับระวังเรื่องโดนโกงอะนะคะ การเงินขอให้พิจารณาไตร่ตรองอย่างหนักเลยนะคะ ในเรื่องการเงิน แล้วก็ถ้าถามว่าในเรื่องของถ้ามีคนมาขอยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ย รอไปก่อนนะคะ ยังไม่ใช่จุดจังหวะเหมาะที่จะมายืมคนเมถุนในช่วงเวลานี้นะ อ่า ใช่ เรื่องการเงินระวังให้ดี บางทีอาจจะมีภาวะการโดนโกงหรืออะไรเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้กรกฎากรกฎนะคะ ของชาวกรกฎเนี่ย จังว่ามันถึงจังหวะที่สองดาบเนาะ เป็นจังหวะลังเลเอายังไงดีกับชีวิตนะคะ เรื่องการงานอาจจะมีงานที่คุณต้องพิจารณาอยู่สองงานก็ได้งานสองงานคนสองคนโอกาสสองโอกาสนะคะ คิดอยู่เอายังไงดีนะคะ มันยังไม่ชัดเจนเลยในความ ปัจจุบันตรงนี้นะว่าจะเอายังไง อืม แล้วแต่ว่ามีโอกาสเข้ามาเหมือนเป็นจังหวะที่ต้องเลือกนะคะ เป็นจังหวะที่คิดว่าจะเอาไม่เอาจะรับไม่รับงานนี้จะไปต่อหรือจะอยู่ที่นี่ดีทำนองนี้มากกว่าในช่วงปักหลังนี้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินจันก็มองว่ามันมีจังหวะที่ต้องลงทุนอาจจะเป็นสองอ่ะ จังหวะสองเนี่ยเกิดขึ้นการลงทุนแล้วก็เราก็คิดไม่ออกว่าจะเอาเงินไปทิศทางไหนดี หรือบางทีจะเอาเงินจากที่ไหนดีมาก็ได้นะในช่วงเวลานี้นะหาทางออกไม่ได้อยู่เหมือนกัน มีความคิดอยู่แต่มันยังมันยังไม่ชัดอะสมมุติตัวอย่างเช่นเหมือนกับรู้แหละว่าแหล่งการเงินจะไปเอาจากไหน แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดที่ตัวเองจะแบบแน่นอน confirm ว่าได้ทำนองนี้นะคะ ตกอยู่ในภาวะลังเลอยู่มากกว่านะคะ ตรงนี้ ทีนี้สิงห์นะ สิงห์ สิงห์เนี่ยการงานสิบดาบเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ได้ทำงานสายโรงพยาบาลสายสุขภาพความตายนะจังจะพูดว่าในช่วงเวลานี้บางทีอาจจะมีรับภาระเรื่องการงานเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะคะเอ่อสิบดาบเนี่ยเหมือนกับรับภาระหนักเป็นทีเดียวอะ่ะเป็นผู้บริหารก็ได้คือเป็นอะไรที่แบบทุกอย่างสิ่งเรารับอยู่คนเดียวเลยหรือไม่ก็ให้ระวังเรื่องการหักหลังนะคะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะของการเหมือน ความ progression อะ สิ่งที่มัน คืบหน้ามันจะช้านะคะตรงนี้นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะทุกอย่างที่คุณรอคอยอาจจะช้ากว่าปกตินะคะเรื่องการเงินระวังมากๆเรื่องการโดนโกงโดนหักหลังตรงนี้ขอให้เป็นจังหวะที่นิ่งมีสติที่สุดนะคะในช่วงเวลานี้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะดีขึ้นสิงห์ กันนะคะเป็นยังไง <laughs> ขอโทษ การจ๋าคือช่วงเวลานี้บางทีบางคนเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะท้อแท้นะคะเป็นพิเศษก็ว่าได้นะคะเรื่องการงานการเงินเนี่ยมันเหมือนกับการเงินอันนี้จังขอให้ระวังเรื่องการใช้เงินเป็นพิเศษแล้วกันเนาะห้าเหรียญเกิดขึ้นท้อแท้รู้สึกแบบ ไม่มีตังค์อ่ะแบบเขาเรียกว่ามัน มันอืมไงเดีย ไม่มีตังค์อ่ะเออแบบมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเงินเข้ามาน้อยกว่าปกติอะไรเงี้ยนะคะ ได้นะแล้วก็ ในส่วนของการงานก็ ท้อแท้เหมือนกันอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้รู้สึกไม่สบายใจเยอะนิดนึงนะคะอันนี้ไม่ดีก็ตั้งไว้ตรงนี้เนาะไม่ต้องเอากลับไปนะคะถ้าเอาเป็นว่า พยากรณ์อะนะคะดูแล้วกันนะคะอย่าไปคิดแบบจริงจังอะไรมากก็เอาเป็นว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็คุมกันค่าใช้จ่ายให้ดีแล้วกันนะคะ ในส่วนของ ตุลนะคะ ตุลนี้เงินเข้าอยู่นะเออการงานเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วแหละ Queen of Pentacles คุณก็บริบูรณ์พูนสุขเห็นไหมมีทั้งสัตว์เลี้ยงกระต่ายมีทั้งผลไม้นานาพันธุ์นะคะตรงนี้แจงมองว่า อืมมีพายกระซิบอยู่ข้างๆด้วยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีอะที่หยิบมาเนี่ยการเงินแน่นนะคะแล้วก็การงานมั่นคงแล้วผ่านเลยแล้วกันนะคะตรงนี้ <laughs> อันไหนดีจะแบบว่า เบาๆแล้วกันนะคะ คือมันดีมากอะถ้าถามว่าสมัครงานใหม่ไหมตรงนี้แจงมองว่า มันก็ สมัครงานเหรอมันนิ่งอะแจงว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันดีนะไม่ต้องเป็นต้องเปลี่ยนหรืออะไรนะคะเออแต่ว่าถ้าถามว่าสมัครได้ไหมช่วงนี้มันค่อนข้างจะนิ่งไม่หวือหวา อาจจะทรงๆเขาอาจจะยังไม่เรียกคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องการเงินอะเด่นมากเลยนะ พิจิก พิจิกสี่เหรียญแบบนี้ค่อนข้างจะคิดมากในเรื่องการเงินนะคะ หรือการงานก็แล้วแต่ แต่ตรงไพ่หลักเนี่ยหันหลังให้เมืองนะคะ แล้วก็เหยียบเงินกอดเงิน แล้วก็เอาเงินเทิดหัวแบบนี้ คือเป็นจังหวะที่แจงมองว่าคุณค่อนข้างมีเรื่องที่จะ ต้องใช้เงินหรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างที่มันคิดมากเป็นพิเศษอะนะคะ อืม ถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกันอาจจะต้องคิดมากเป็นพิเศษ ไม่ใช่ขัดสนนะ ไม่ใช่ขัดสนไม่มีเงิน แต่ว่าในช่วงเวลานี้ถ้าจะใช้เงินต่างๆ เหมือนกับเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะคิดมากเป็นพิเศษก็ว่าได้นะคะ ตรงนี้แบบนิ่งเอาไว้ก่อนก็ดี ถ้าถามแจงการลงทุนต่างๆ ชะลอตัวนิ่งไปก่อนนะคะ ธนูนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ทาดา สี่ไม้เท้าตรงนี้ใครถามว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นลักษณะของความมั่นคงทางการงาน การเงินคือมีสูงมากนะคะ ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับพวกบ้านที่อยู่อาศัยตรงนี้คือดีมาก real estate ดีนะคะ การงานมั่นคงก้าวหน้านะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เนาะ เป็น ทำไมถึงพูดเยอะขนาดนี้คือสี่ไม้เท้าเป็น เหมือนเป็นงานเฉลิมฉลองอะทำไมถึงเฉลิมฉลอง คุณก็ต้องน่าได้อะไรบางอย่างไหมได้รางวัลหรือว่าอาจจะเป็น top sales อาจจะเป็นแบบ top performance อะไรสักอย่าง something ก็ว่าไปนะคะ ตรงนี้นะ โอเค หมดแล้วนะคะ การงานก็ดี การเงินก็ดีนะคะ ในส่วนของธนูนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นการอ่านแบบใบเดียวแล้วก็ general มากๆเลยนะคะ คือ เอาเป็นว่าถ้าอะไรดีก็เก็บเอาไว้แล้วกัน อะไรที่ไม่ดีก็ฟังเป็นเอาไว้แล้วก็เก็บไว้เขาเรียกว่า ระวังตัวเนาะ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ